เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับจำแสนเองนะครับซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยเราอยู่เกม One Punch Man ในเซิร์ฟจีนตัวย่อเองนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนเนี่ยมารีวิวเจ้าบาคุซันและก็เจ้าจักรพรรดิเด็กในทีมเดียวกันเลยนะครับซึ่งจะเป็นการต่อสู้ในโหมดดวลเรียลไทม์นั่นเองซึ่งวันนี้เนี่ยเจ้าโหมดดวลเรียลไทม์ในเซิร์ฟจีนเนี่ยมันก็เปิดให้เล่นแบบทุกตัวแล้วนะครับซึ่งผมเนี่ยน่าจะได้รีวิวตัวละครที่ผมเนี่ยอยากเล่นสักทีนะครับโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปขอไปจัดของก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะมาเรามาค้นหาคู่ต่อสู้เลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ลองเล่นไปหลายรอบแล้วแล้วก็เจอคนแบบไวมากๆเลยนะครับโอเคครับตอนนี้เนี่ยเราก็เจอกับผู้เล่นแล้วนะครับเรามาเลือกตัวละครกันก่อนเลยดีกว่านะครับซึ่งสามตัวแรกเนี่ยเราจะเลือกเป็นตัวหลักเลยครับก็คือเจ้าจักรพรรดิเด็กร่างสองนะครับเจ้าบาคุซันครับและก็จะเป็นตัวละครอย่างอ่าคอปูบอมนั่นเองนะครับโอเคกดไปเลยครับอ่ะเขาก็เลือกมาเป็นตัวละครที่เหมือนกับเราเป๊ะเลยนะครับต่อมาครับเป็นตัวละครที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือเจ้าเกรวินนั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่จะทำให้เราเนี่ยชนะนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวละครตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้าโซนิกร่างสองครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมคงจะต้องจัดเป็นเจ้าเอ่อทัตสึมากินะครับแต่ว่าผมไม่ชอบอ่ะอยากได้ยุงมากกว่าว่ะเพราะยุงตอนนี้เนี่ยเป็นตัวละครติด top meta ปัจจุบันเลยนะครับคือโหดมากๆโอเคกดไปเลยแล้วกันแต่ว่ายุงเราไม่ใช่อุปกรณ์เฉพาะนะครับก็ไม่แน่ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกนะเพราะว่าผมไม่ได้เลือก ulti มานะครับโอเคจัดทีมประมาณนี้นะครับคือเจ้าบาคุซันต้องบอกเลยครับว่าเป็นตัวละครที่ ulti แบบแรงมากๆนะครับและคือเป็น ulti ทะลุคอปู่บอมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะซึ่งผมชอบมันมากๆเออจัดตัวละครประมาณนี้เลยกันนะครับให้เจ้าจักรพรรดิเด็กเนี่ยได้ปิดเกียรติหลอดเลือดฝ่ายศัตรูครับและเจ้า บาคุซันเนี่ยได้ปิดศัตรูหนึ่งตัวแน่นอนนะครับโอเคครับไปกดเจอเลย ซึ่งเพื่อนคอยดูนะครับ ulti ของเจ้าบาคุซันเนี่ยเป็น ulti ที่เก็บ stack แล้วเนี่ยคือแบบโหดมากๆอ่ะมันแรงมากเลยเลยครับ โอเคมาครับฝั่งใครได้เปิดก่อนฝั่งผมได้เปิดก่อนนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับ ulti ไปครับของเจ้าโซนิกครับใส่จากด้านของยุงนั่นเอง ไปครับมาชิบะต่อยไปทีหนึ่งเจ้าเกรวินเตะกระดูกสีทองไปครับมาชิบะผมเข้าไปแล้วฮะนี่ครับปิดเกตหลอดเลือดไปหมดเลยครับก็ทำให้ฝ่ายศัตรูเนี่ยเลือดไม่ถึงหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ ไปครับบาคุซันฟันเข้าไปทีนึงครับเป็นไงปู่บอมก็แทบร่วงเหมือนกันนะครับและแถมยังติด buff ตัด damage ด้วยนะครับต่อไปเนี่ยเจ้าหน้ากากหวานน่าจะร่วงโดยการปาดของบาคุซันฝั่งผมแน่นอนฮะปู่บอมเข้าไปตีปกติไปครับโอเคครับมาถึง turn ฝั่งเขาแล้วครับซึ่งต้องบอกข้อดีของเจ้าจักรพรรดิเด็กร่างสองก่อนเพื่อนๆอ้าวยอมเลยเหรอคือข้อดีของเจ้าจักรพรรดิเด็กร่างสองเนี่ยคือมันสามารถมีชีวิตอยู่ได้นะครับไอตัวหมาชิบะมันจะไม่ตายตามเจ้าของมันอ้าวเจอกับผู้เล่นคนเดิม <laughs> จะยอมอีกไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราเลือกตัวละครก่อนแล้วกัน อ่ะตอนนี้เนี่ยผมก็เลือกตัวละครเสร็จแล้วนะครับไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะมีการแก้เกมหรือเปล่านั่นไงครับมีการแก้เกมจริงๆด้วยแต่ว่าจะเร็วไม่เท่าเจ้าโซนิกของผมหรอกนะครับว่าโซนิกของผมเนี่ยใส่พลังขึ้นมานะครับเป็นพลัง speed นะครับซึ่งเขาไม่เร็วเท่าผมหรอกโอเคครับฝั่งผมได้เปิดก่อนเหมือนเดิมนะครับอ้าวมา โอเคบาคุซันผมได้สับบาคุซันฝั่งเขาด้วยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับมาฮะไปครับหมาชิบะต่อยปกติไปเจ้าเกรวินติกราสีทองไปครับมาเลยครับ ulti ของเจ้าจักรพรรดิเด็กครับบับเข้าไปโอเคครับปิดเกตหลอดเลือดไปก่อนแล้วกันนี่มาชิบะต่อยไปทีนึงครับ โดนสวนกลับมาไม่เป็นไรครับไปเลยครับ ulti เจ้าบาคุซันฟันไปทีนึงครับหายสองเลยเป็นไงครับนี่คือความแรงของเจ้าบาคุซันนะครับนี่ขนาดยังไม่ได้เก็บระเบิดนะระเบิดหนึ่งนะครับอันนี้ stack ระเบิดหนึ่งนะก็คือถ้า stack เต็มเนี่ยคือบอกเลยครับว่าโคตรจะโหดเลยฮะโอเคถึงก็ต้องยอมแพ้กันอีกแล้วเหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปหาเจอคู่ต่อสู้คนใหม่แล้วกันนะครับ อ่ะตอนนี้เนี่ยผมเจอกับคนใหม่แล้วเว้ยเรามาลองดูนะครับว่าเขาเนี่ยจะ draft ฮีโร่มาประมาณไหนนะซึ่งผมจะใช้แผนเดิมเลยนะครับคือมันโหดมากๆโอเคครับมาฟังเขาจะเลือกเป็นตัวละครอะไรมาครับ อ่ะตอนนี้เนี่ยก็ได้แผนเรียบร้อยแล้วครับซึ่งผมคิดว่าถ้าผมใช้แผนแบบนี้ต่อไปผมอาจจะแพ้เขาวะผมขอใช้เจ้าเกรวินให้ได้ ulti ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆน่าจะได้เห็น ulti ของเจ้าจักรพรรดิเด็กนั่นแหละแต่ว่าผมอยากจะให้เจ้าเกรวินได้ ulti ปิดทางด้านฝั่งเขาก่อนปะไม่งั้นเดี๋ยวผมอาจจะแพ้ได้นะครับโอเคก็มันยังดีตรงที่ว่าฝั่งเขาเนี่ยไม่มีเจ้าเกรวินนั่นแหละ โอเคครับมาครับฝั่งผมได้เปิดก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าโซนิกเนี่ยได้ boost ความเร็วอีกแล้วครับนี่เนี่ยไทซัสซึมากิไปครับ หมาชิบะต่อยไปที่หนึ่ง ซึ่งหมาชิบะเนี่ยผมชอบว่ะคือแม่งเก่งจริงนะครับไอตัวจักรพรรดิเด็กร่างสองเนี่ยคือแม่งโหดจริง นะครับเวลามันตายมันก็ยังสามารถเหลือเจ้าหมาชิบะไว้ได้นี่เนี่ยบาคุซันฟันไปครับเกือบหายนะแถมยังโดน buff ตัด damage ไปด้วยนะครับนี่แหละครับคือความแรงของเจ้าบาคุซันร่างสองนะครับก็คือเพื่อนๆลองคิดดูดิถ้ามันครบสาม stack อ่ะคือมัน ulti แรงยิ่งกว่ายุงอ่ะ นี่ครับยุง ulti เข้าไปครับทะลุไปซะด้วยหมาชิบะต่อยร่วงไปแล้วครับไปครับจักรพรรดิเด็กร่างสองจิ้มปกติไปหมาชิบะต่อยอีกหนึ่งทีนะครับถึงเจ้าจักรพรรดิเด็กของเราเนี่ยจะไม่ได้ ulti นะฮะ เอาอีกแล้วคุณผู้ชมเขากดยอมแพ้อีกแล้วนะครับทำไมมีแต่คนชอบกดยอมแพ้วะเนี่ย โอเคค้นหาสักคนหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนาะก็เอาตัวละครตื่นไปบ้างไหม นี่ครับเจอรูปโปรไฟล์จีนอสร่างสองนะครับก็เป็น rank เดียวกับผมนั่นแหละนะครับแต่ว่า rank ผมเนี่ยมันมากกว่าเขานะโอเคผมจะเลือกตัวละครแบบเซตเดิมก่อนแล้วกันนะครับเราค่อยไปหาปรับเปลี่ยนแล้วกันนะ ตัวที่เขาจะเลือกตัวไหนโอเคครับใช้เป็นคอของเกียโรนะครับเป็น combo จีนอสใช่ไหม <laughs> combo นี้ใช่ไหม combo นี้เราก็ต้องเอาตัวละครอย่างเอ่อ ตัวอะไรไปแก้ดีวะ combo นี้มันต้องเจอตัวละครปิดนะ ปิดเร็วๆเลย เอาเจ้าโซนิกไปก่อนแล้วกันนะครับคิดอะไรไม่ออกบอกโซนิกแล้วก็ นี่เลยไหม <laughs> ให้ ulti ไม่เข้ากันไปเลยไหม ได้อยู่นะแล้วก็เอาเป็นตัวละครอย่างอ่า ยุงไว้ นะครับให้มันได้ ulti บ้างนะครับเดี๋ยวมันจะกดยอมแพ้เราซะอีก <laughs> กดยงกดยิ้มคิดว่าจะไหวเหรอ อะไรตัวอะไรดีวะ อ่ะตามนี้มานะครับคือจริงๆเนี่ยผมจะเอาตัวละครอย่างเจ้าเกรวินเนี่ยมาล็อกให้เขาเนี่ยไม่ได้ ulti ก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่อยากจะทำนะเดี๋ยวเขาจะกดยอมแพ้ไปซะอีกนะครับโอเค เขากดหรือยัง แล้วผมแล้วผมกดยังเนี่ย โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนเข้าต่อสู้แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเกิดเหตุแล้วครับซึ่งผมเนี่ยกดล็อกไปแล้วนะแต่ว่ามันไม่ล็อกให้ผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคงต้องยอมแพ้ก่อนนะ อ่ะตอนนี้เรามาเจอคู่ต่อสู้ที่แบบสูสีแล้วนะครับคือระดับเนี่ยไม่ต่างกันมากโอเคจัดเซตก่อนครับไปกดเซตโอเคเซตได้แล้วนะครับ โอ้เป็นแผนคล้ายๆกันเลยแฮะมาร่างสองครับมาเอ่อเป็นตัวละครอย่างยุงครับแล้วก็เจ้าเกรวินไปนะครับโอเคเซตได้ครับเรียบร้อย ฝั่งเขาไม่ได้เจ้าเกรวินมานะครับน่าจะเรียบร้อยอยู่นะ โอเคไปกดต่อสู้เลยครับฝั่งผมมียุงที่เป็นแบบตัว top meta ปัจจุบันตอนนี้ด้วยนะ โอเคครับฝั่งเขาก็ใช้ยุงเหมือนกันนะซึ่งยุงมันบอกเลยครับว่าโหดมากๆมาครับฝั่งผมได้เปิดก่อนตาม step เลยครับเพราะผมจะยัด speed ให้เจ้าโซนิกไปเลยครับโซนิกได้ ulti ไปก่อนครับโดนเจ้าบาคุซันครับแต่ว่าบาคุซันเนี่ยได้สับตรงกลางนี่หว่าแต่ไม่เป็นไรครับฝั่งผมก็ได้ ulti ไปก่อนแล้วกันนะครับติดมึนไปถึงสองตัวเอาเจ้าเกนจิไลนิ่งกับเจ้าโซนิกเนี่ยน่าจะหายอยู่นะครับไปครับบับเข้าไปทีนึงครับเจ้าโซนิกเจ้าเกนจินี่ร่วงไปแล้วนะครับโอเคฝั่งเขาเนี่ยจะหายหมดครับยุง ulti ใส่ปูบอมไปครับแต่ว่าไม่เข้าครับเนื่องจากติดคออยู่นะตอนนี้จักรพรรดิเด็กจิ้มปกติเข้าไปครับมาตีปกติไป เอาเลยครับตีปกติไป <laughs> ซึ่งฝั่งเขาไม่ได้ขยับนะครับซึ่ง กลไกในการชนะของเจ้าเกมเกมนี้เนี่ยผมมองว่าตอนนี้เนี่ยมันตัวหลักสำคัญก็คือเจ้าเกรวินกับโซนิกนะครับคือถ้าได้เปิดก่อนเนี่ยเวลาเราไต่อันนี้พวกนี้เนี่ยมันชนะง่ายมากนะครับ นี่เนี่ยโซนิก ulti ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเอ้ยอะไรพิมพ์อะไรไม่ไม่รู้อ่านไม่ออกนะฮะ เราส่งอะไรไปได้มันส่งอิโมจิไม่ได้นะครับ นี่เนี่ยนี่เนี่ยเจ้าเกรวินกระทืบอีกครั้งหนึ่งครับถ้ากับว่าฝั่งเขาเนี่ยโดนผนึกแล้วนะครับก็คือแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยเหลือแต่ละครตัวละครอย่างยุงอ่ะซึ่งมันแน่นอนครับว่าไม่สามารถทำอะไรได้นะครับโดนเจ้าบาคุซันสับหายสับหายไปทีละตัวนะครับมันเก่งมากนะบาคุซันอ่ะ อืมคือจริงๆผมน่าจะเอาเจ้าบาคุซันได้แล้วแหละเพราะผมไม่มีตัว damage แบบนี้เลยนะครับน่าจะจัดเจ้าบาคุซันได้แล้วแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะอัพได้หรือเปล่า ถ้าอัพได้ก็ถือว่าสวยเลยครับโอเคก็รอไปก่อนนะครับเพราะว่าเจ้าบาคุซันเนี่ยมันได้รับฟรีอยู่แล้วเนาะถือว่าเป็นตัวละครที่เจ๋งและก็เก่งมากๆนะครับสำหรับสายฟรีเนาะเพราะว่าสายฟรีแบบถ้ามีของมีพวกอุปกรณ์ที่แบบสามารถทำให้เจ้าบาคุซันมันเป็นตัว damage จ๋าของทีมได้เนี่ยก็สามารถปาดทีนึงให้ร่วงได้นะครับถ้าสาม stack ตอนนี้บาคุซันผมกี่ stack ละขอดูก่อนนะฮะ ตอนนี้ยังหนึ่ง stack อยู่เหมือนเดิมนะซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่า stack ตัวนี้เนี่ยมันเอามาจากตรงไหนเหมือนกันนะครับ ตีไปครับ ตีปกติเข้าไปปู่บอมยังไหวอยู่นะ โอเคครับติดไม่ย่อท้อขึ้นมาทีนึงครับโดนยุงตีเข้าไปครับก็ดับลมหายใจของปู่บอมไปทันทีนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผม